งาม จง ดับ เข็น ทุก คราว ครัน
หยุด ช้าก่อนพระองค์
ผู้ใดวะบังอาจมาขวางเรือกู
กระหม่อมเองพระยะค่ะ กระหม่อมเพียง
มึงอีกแล้วหรือไอ้ฉางมึงไม่ต้องพูดทหารเอามันไปโบย
ข้านำฎีกามาถวายท่าน ท่านโปรดช้าก่อน
ฎีกา เดี๋ยวฎีกาอะไรของเอ็งเอ็งนี่มันมีเรื่องมีราวอยู่เป็นนิดเป็นภาระให้กูจะต้องว่าความให้อยู่เรื่อย แต่ละเรื่องก็หาสาระอันใดไม่ชาวบ้านมีเรื่องเดือดร้อนอันใด กูนี้ไม่ว่างจะว่าความให้เพราะวันๆมีแต่เรื่องของมึงชาวบ้านมันคงเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งกูอยู่กับมัง
แต่ด้วยครานี้
มึงไม่ต้องอ้างกูจะรับฎีกามึงเป็นผลสุดท้ายหวังว่าคงมีสาระอยู่บ้าง
ขอพระทัยพระองค์
เดี๋ยวแต่มึงยังต้องโทษที่ขวางเรือกูเอามันไปโบย
แก้วตาพี่ หลับใหลมิรู้เรื่อง หรือว่าเจ้ายังเคืองขุ่นในตัวพี่ ใช่ว่าพี่นั้นจะสุขี พี่คิดถึงน้องนางอยู่ทุกเพรา พี่มันเห็นผิดเป็นชอบ อภัยให้พี่เถิดดวงแก้วของพี่
พี่คงน้อยใจที่น้องมิเจรจาด้วยพี่ น้องไม่ได้เคืองขุ่นในตัวพี่ เพียงแต่น้องอยากให้พี่ตองดู อันตัวน้องนั้นมีมนทินถูกตาหน้าว่าสองใจ แต่จริงแล้วน้องรักลูกรักผัวกว่าตัวน้องเองเสียอีก แต่ตัวพี่ที่มีใหม่แล้วลืมเก่า เมินน้องมิใยดี เสียแรงที่สู้อุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงมาด้วยกัน เช่นนี้จะไม่ให้คิดน้อยใจได้เช่นไร
สิ่งที่พี่พลั้งภัยอภัยเถิดน้องตลอดมาใช่ว่าพี่มีความสุขที่อยู่ทุกวันนี้พี่คิดถึงน้องอยู่ทุกเพราเหตุอุบาทที่น้องประสบพบก็เนื่องด้วยไอ้ขุนช้างมันทรยศพี่เลยกาลหนกันยกใหญ่ น้องแก้วพี่เลยต้องลำบากเยี่ยงนี้ครานี้จะไม่ทิ้งเจ้าไปไหนอีกแล้วขอเจ้าจงวางใจเถิดพี่จะรักเจ้าดังเก่าก่อน โปรดอย่าได้เคืองพี่ อภัยพี่เถิด
หมื่นศรี ฎีกาไอ้ขุนช้างอยู่หนใด จงเร่งนำมาแจ้งให้แล้วเสร็จ
พระเจ้าค่ะ อันเนื่องด้วยฎีกา
พอเอามากูอ่านเอง อีวันทองเรื่องอีวันทองอีกแล้วบ้านนี้เมืองนี้มันวิปลาสอะไรนะมีหญิงอยู่นางเดียวทั้งบางหรือแย่งกันไปดึงกันมาเหมือนผักปลาราวกับสิ้นสตรีแล้วไม่แล้วอีข้ากูนี่มันตัวอะไรมึงจงรีบนำไอ้อีสามตัวนั้นมาวันนี้กูจะไต่ความให้แจ้งเป็นคราสุดท้าย